รายการต่อไปนี้เป็นรายการธรรมะของ พีเจ เสน่ห์ธรรม สามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย พระอาจารย์ครับทุกปีนี้คนเยอะหรือเปล่าครับ
อ๋อ คนเยอะปีนี้ก็เยอะ
เหรอครับคนเยอะใช่ไหมครับแล้วพระอาจารย์มีอะไรจะกล่าวฝากทางทีวีบ้างครับให้กับญาติโยมที่อยู่ต่างแดนก็ดีหรือว่าบริเวณในจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ดีนะครับอาจารย์
อยากเชิญชวนให้ญาติโยมทั้งหลายเข้ามานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัด ก็มี อดีตเจ้าวาดคืออาจารย์พระอุปัชฌาย์พุทธสุวรรณโน แม่ตะเคียน แล้วก็ พระประธานมีหลวงพ่อทันใจ แล้วก็มี สมภารแสงทองซึ่งเป็นพระอยู่ในอุโบสถเป็นพระพุทธรูป นอกจากนั้นอยากจะเชิญชวนญาติโยมเข้ามาร่วมกัน สร้างอุโบสถ ซึ่ง ในปีนี้ที่มีการทอดกฐินก็มีการทอดกฐินเพื่อสร้างอุโบสถ ตอนนี้อุโบสถ เกือบเสร็จไปแล้วประมาณ 90% ยังเหลือก็เพียงซุ้มพัดแล้วก็ กำแพงแก้วรอบๆอุโบสถ ก็ยังไม่เท่าไหร่แล้ว อยากเชิญชวนญาติโยมเข้ามาร่วมกันก่อสร้าง นอกจากนั้นหลังจากอุโบสถเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในปีค.ศ. 2566 จะมีการฝังลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตอาจจะเป็นนอกจากนั้นก็มีการยกช่อฟ้าก่อนแล้วก็ฝังลูกนิมิต ในปี 66 เหมือนกัน โดยใน 3 วันแรกอาจจะมีการยกช่อฟ้า หลังจากนั้นก็มีการฝังลูกนิมิตในวันสุดท้าย เงินที่ได้จากการฝังลูกนิมิตอาจจะมาสร้างศาลาเขาเรียกว่าสร้าง เมรุเผาศพหรือว่าศาลาที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ในโอกาสต่อไป
ครับครับขอบคุณมากนะครับนี่คือ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์ของผมเองนะครับที่เคยบวชให้ผมนะครับคือหลวงพ่อเนียนนะครับวัด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดน้ำรอบนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับท่านใจที่ผ่านไปผ่านมานะครับเห็นป้ายวัดน้ำรอบแวะมาเลยครับมาร่วมบุญสามารถร่วมบุญกับทางวัดได้เลยนะครับขอบคุณครับหลวงพ่อนะครับ
เจริญพร
แต่ละคนนะครับ เยอะนะครับเยอะมากนะครับ เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์สดด้วยนะครับ นะครับดูนะครับว่าหางแถวหัวแถวนะครับ ยังไม่ มาจบกันนะครับ เพราะว่า
แก้ว ได้นำเข้าสู่การบูชาพระรัตนตรัยตลอดถึงการอาราธนาศีลเจริญพรครับ ขอให้ท่าน คุณโยม แม่อัชราอินทวิโรจน์ คุณโยมวรุณคุณโยมอภิรดี สุวรรณวิสุทธิ์คุณโยมพ่อเชื้อคุณแม่แนบสุขวงศ์ แม่ประยูนภูมิพงศ์ ร้อยตำรวจเอกอภิเชษฐ์คีรีเพชร คุณโยมจิตรภาสสิริปิตุภูมิแม่สมบูรณ์คงสุวรรณ คุณโยมกฤษพันธ์
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ เพราะศาลาโรงธรรมก็น่าจะคับแคบ แต่อนาคตต่อไป นะครับ ใจเย็นครับใจเย็นตอนนี้ และมีความสวย ความ
คุณอัชราอินทวิโรจน์ คุณโยมกมลพรคุณโยม คุณโยมกมลพรคุณโยม ทั้งหลายได้มากล่าวคำอธิษฐาน บุญที่มาร่วมกันทอดกฐินครั้งนี้พร้อมกันนะครับ ถ้าท่าน มี พร้อมกัน
ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ อาจารย์ด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านนะครับ